สวัสดีครับ พามาฟังรถวีโก้แคป เดินทางไกลมาจากแม่ฮ่องสอนจังหวัดตาก Ground Zero ทั้งคัน เริ่มต้นจาก ซับวูเฟอร์ Ground Zero โครงหล่อ 12 นิ้ว ตู้ bandpass นะครับ ถ้าเราได้สูตรลงตัว มันก็จะได้ทั้ง เบสที่หนักแน่นและนุ่มลึก ต่อมานะครับ mid bass ข้างประตู 10 นิ้ว เสียงกลาง 8 นิ้ว tweeter horn และ super tweeter ที่หูช้าง อันนี้เป็นระบบ 4 ทางบวก sub คุมทั้งระบบด้วย DSP Rebec 12 Channel ฟังครับ เสียงดีมากจริงๆ
น้องรักพี่มากเกินไป เกินไป ดอกนา พี่ ถึงมอบกายใจ ให้พักดี นึกว่าอย่างไร ไม่เสียฟรีต้องมีดีตอบย้อน เพราะรักพี่มากเกินไป เกินไป ก็ใจ อ่อน สูญสิ้นความสาวนอนร้าวรอนเพราะพี่มีแฟนกายแค้นนอนอกสะท้อนอ่อนใจ สิ้นสุดกันที่เถิดคนลวง น้ำตารินรวงก็ทน ได้ ถึงแค้นแสนแค้นจนแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอะไรใย ดี ถึงรักพี่มากเพียงได้เจ็บใจ ตัดกาย พี่ ล้างสิ่งที่เสียกันเเสียที น้องอาจไม่จน คนหวังดี เจ็บเพียงนี้ ไม่ตาย
ระบบที่ฟังอยู่นะครับ เป็นระบบ DSP แทน preamp จูนเสียงด้วยคอมพิวเตอร์ และที่สำคัญนะครับ เปิดเพลงจากโทรศัพท์มือถือ ยิงตรงเข้า DSP เลยผ่านระบบบลูทูธไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ DSP Rebec Bluetooth Hi-Res เสียงดีกว่าที่บลูทูธแยกนะครับ สนใจเสียงดีมีเวทีเสียงเชิญที่chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ